สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับคลิปนี้อาจจะดูเป็นพระลึกลับหรือเปล่า แล้วคลิปนี้อาจจะดูเป็นพระแปลกตาหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมพระองค์นี้นะครับผมผมว่า ไม่ลึกลับนะแล้วก็ไม่แปลกตาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า มีใครเล่นหรือเปล่ามีใคร ศึกษาหรือเปล่าแล้วก็มีใครเนี่ยนะครับผมต้องการหรือเก็บหรือเปล่านะครับอยู่ที่คนชอบมากกว่านะครับชุดนี้นะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นสวนะครับผมท่านท่านที่มีอายุเยอะเนี่ยก็จะทราบและก็ ว่ากันว่านะครับผมพักพวกกันนะครับเขายังบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับพระแบบเนี้ยนะครับผมเป็นพระที่ ท่านสวที่มีอายุตั้งแต่ ไม่น่าจะต่ำกว่าแปดสิบอัพเนาะ แปดสิบอัพขึ้นไปก็จะทราบดีแล้วก็มีประวัติเล่านะครับแล้วยังเป็นพระที่ เหมือนในลักษณะว่าสามารถค้นหาใน Google ก็ยังได้ด้วยนะครับเพียงแต่รูปแบบพิมพ์ทรงต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันบ้างนะครับแต่ลักษณะ หรือว่า ในพิมพ์ทรงรูปแบบ จะคล้ายคลึงกันหมด นะครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าพระแบบนี้มีของเก๊ครับ มีของเก๊ครับคือองค์นี้เนี่ยผมเก็บเก่ามานานนะผมซื้อเก่ามานานตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วแล้วนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ผมเคย มักจะลง บอกในในเพจของช่องแบ่งกันเก็บนะครับเสมอๆว่า ผมเป็นคนดูรู้ดูเป็นเล่นเป็นและผมอะไรก็ตามสมัยก่อนเนาะที่ผม ซื้อพระเนี่ยนะอะไรที่ไม่รู้จักไม่เป็นไรแต่ขอให้ดูแท้เก่าแท้ผมเอาหมดนะครับและองค์นี้ก็เช่นกันผมดูแท้ผมถึงซื้อนะครับผมและเนื้อองค์เนี้ยเก่า นะครับแล้วก็ยังเป็นเนื้อคล้ายๆแก่ปูนเปลือกหอยหรือคล้ายๆเขาเรียกว่า เนื้อผงคล้ายๆหินมีดโกน เออ นะครับ ใครที่ไม่รู้จักเนื้อผงที่เป็นแบบคล้ายๆหินมีดโกนนะครับผมลองดูองค์นี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ อีกประการหนึ่ง เนื้อหินมีดโกนจะมีออกสองสีนะครับเหลืองหม่นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือออกเทาๆอมเขียวๆนิดๆนะครับ ไม่ใช่เขียวจ๋าเขียวปีเหมือนเขียวหยกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมอ่านะครับผม พระองค์นี้เนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไปอ่านตามประวัติเนี่ยนะครับเขาเรียกกันว่า พระสมเด็จใต้ฉัตรนะครับ นะครับและดูนะครับผมองค์นี้ นะครับจะมีพิมพ์ตรงนี้นะครับว่ารอนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวสี่ นะครับถ้ากับว่าสร้างในยุครอสี่นะครับแล้วผมเข้าไปอ่านในประวัตินะครับผมว่ากันว่ารุ่นนี้นะครับสมเด็จท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ร่วมสร้างด้วย เผลอๆนะ พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนก็ร่วมสร้างแล้วก็ นำผงเนี่ย ของท่านทั้งสองเนี่ยแหละผมคิดว่านะ เอามาสร้าง กระทั่งเขาเรียกกันนะครับพระสมเด็จชุดนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าพระวัดพระแก้วครับ ไม่อยากใช้คำว่ากรุเนาะเพราะว่า คำว่ากรุเนี่ยมันจะต้องอยู่ใต้ๆหรือว่าเอาไปซุกไว้ ใต้ฐานเจดีย์บ้างนะครับใต้ฐานพระประธานหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้คงไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะของพระกุ หรือถ้าเป็นพระกุก็น่าจะไปไว้ในใต้ บนบนไม่ใช่ใต้ใต้บนบนนะครับผม เขาเรียกในนามเนี่ยชุดพวกนี้นะครับชุดของพระสมเด็จในชุดนี้นะครับเขาจะเรียกกันว่า พระสมเด็จวัดพระแก้ว ทีนี้วัดพระแก้วเป็นยังไงครับนะครับวัดพระแก้วก็จะมีตามที่เราศึกษากันมาเนี่ยนะครับผมก็จะมีการฉลองกรุงนะครับนะครับฉลองกรุงวัดพระแก้วอะไรอย่างนี้นะครับฉลองกรุงกันมีฉลองสองร้อยปีนะครับแล้วก็ฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็มีนะครับและสร้างก่อนนั้นก็มี นะครับทีนี้ สร้างก่อนนั้นอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีดูอย่างเช่นเหรียญเหรียญพระแก้วมรกตนะครับผมนะครับอันนั้นก็ฉลองกรุงนะ หนึ่งร้อยห้าสิบปี นะครับซึ่งสร้างอยู่ประมาณปีสองสี่เจ็ดกว่านะครับผมอันเนี้ยก็อาจจะสร้างฉลองกรุงหนึ่งร้อยห้าสิบปีของวัดพระแก้ว ออกพร้อมกันหรือเปล่าอันเนี้ยคือปัญหา นะครับถ้าออกพร้อมกันก็ไม่ทันสมเด็จโตนะครับไม่ทันพระสังฆพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับผมแต่ว่าทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ องค์นี้เนี่ยที่ผมซื้อตอนนั้นเพราะผมดูแท้ไงเนื้อเนื้อหาเขาแท้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจเลยนะครับขึ้นอยู่ว่าใครจะเล่นหรือไม่เล่นเท่านั้นนะครับ นะครับตรงนี้เขาจะมีสัญลักษณ์ว่ารอสี่นะครับนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าสร้างก่อน สร้างก่อนฉลองกรุงหนึ่งร้อยห้าสิบปี นะครับ นะครับเพราะว่าฉลองกรุงหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็อยู่ปีเจ็ดห้าใช่ไหมครับปีเจ็ดสี่ เจ็ดห้าแล้วก็ฉลองสองร้อยปีก็อยู่ประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเออถูกไหมครับเออ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็องค์นี้เก่ากว่านั้นครับเก่ากว่า อ่ะคลิปนี้เนี่ยนะครับผมทางช่องแบ่งเก็บนำเสนอนำเสนอแบบชนิดแบบว่า ใครรู้ นะดูเป็นเล่นเป็นก็เช่าครับ ไม่รู้ดูไม่เป็นไม่ต้องเช่าก็ได้นะครับผมเข้ามาดูก็ดีใจแล้วครับผมเช่าบูชาไปก็ขอบคุณนะครับนี่คือสโลแกนของช่องแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ภาพแบบนี้ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับท่านสวต่างๆท่านชอบมาก นะครับแล้วท่านก็จะมีประวัตินะครับว่าชุดเนี่ยสร้างเพราะอะไรเพราะอะไร ถ้าเรา อนุมานนะอนุมานว่ามีการฉลองกรุงของวัดพระแก้วนะครับในยุควัดพระแก้วนะครับ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีสองร้อยปีก็น่าจะมีก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ฉลองกรุงร้อยปีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าที่ตามประวัติแต่ว่าตามประวัติผมเข้าไปดูเนี่ย เขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ระบุว่าฉลองกรุงร้อยปีหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่า เขามีบอกว่าเป็นของทางวัดพระแก้ว นะครับเป็นทางของบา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 งเล่มก็เขียนว่าลงอ่าเป็นพระกรุวัดพระแก้วนะครับแต่เป็นกุบนบนนะครับซึ่งเก็บไว้ข้างบนบนไม่ได้เก็บไว้ข้างใต้ๆนะครับผมเพราะฉะนั้น พระชุดนี้ถ้าเป็นพระกุ คราบขี้กุจึงไม่มีครับนะครับ และเนื้อหาองค์เนี้ยถามว่าอืมน่าจะทันถึงยุคสมเด็จโต ถึงยุค ท่านสังฆราชสุขไหม นะครับเดี๋ยวท่านดูเองนะครับผมว่าแข็งแกร่งมากจะเป็นหินอยู่แล้วว่าองค์เนี้ยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมขอแพทเทิร์นก่อนว่าใครดูพระผมเก๊ไม่ต้องเช่านะครับผมผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับผมนะครับจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขาย ผมปล่อยออกไปแล้วนะครับให้เช่าแล้วผมจะได้เอาเงินไปใช้ได้ส่วนท่านได้พระไปแล้วจะอาราธขึ้นคออาราธนาขึ้นคอหรือภาษาเซียนพระว่าไปต่อก็สุดแท้แต่ท่านเดี๋ยวมาดูพระกันนะครับเป็นนั้นเข้าใจนะครับผมดูไม่ดีดูไม่แท้ดูไม่ใช่ไม่ต้องเอาไปครับนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายโอเคนะครับผมผมพูดแค่นี้ก็พอเนาะโตๆกันแล้วก็คงเข้าใจนะครับผม พระองค์เนี้ยแท้ดูอย่างง่ายเลยเดี๋ยวดูเข้ากล้องนะครับเข้ากล้องปุ๊บเนี่ยโอ้โหขึ้นกล้องมากคือเนื้อหาคล้ายสมเด็จอะเอางี้ดีกว่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพียงแต่ว่าเนื้ออาจจะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับถ้าส่องไปจริงๆแล้วคล้ายๆเนื้องานิดๆกระดูกหน่อยๆนะครับเนื้องาเนื้อกระดูกหน่อยๆแล้วก็ แข็งแกร่งมากแกร่งถึงขั้นแบบแบบต้องเรียกว่าลักษณะเนื้อหาเนี่ย เขาจึงเรียกว่าลักษณะคล้ายๆเนื้อหินมีดโกน แกร่งมากแข็งมากเก่ามากนะครับโอเค ผมเปิดให้นะครับตอนนั้นผมเอามาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้รู้แต่ว่าพระแท้ผมเอาหมดสมัยก่อนเนาะผมดูแท้ผมเอาหมดอะนะครับผม องค์นี้เอาไป สามพัน บาท นะครับ สามพัน บาทไม่ลดงดต่อ โดยเฉพาะลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบดูรู้ดูเป็นเล่นเป็น อยากเก็บก็นิมนต์เลยครับนะครับอาราธนานิมนต์เลยครับนะครับแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมหมายเลขครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผมเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับผม ห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูหรือเอามาให้เช็คหรือยังไงก็แล้วแต่แหละนะครับห้ามนะครับผมขออนุญาตไม่รับดูไม่รับเช็คนะครับผมนะครับ เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองครับเดี๋ยวก็ดูมาแขวนคอไม่เอาดีกว่านะครับใครต้องการครับ แยบอีกครั้งหนึ่งเลยครับนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ แคปหน้าจอครับแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ เจ็ดแปดหกเก้าห้าแปด นะครับผมงดรับโทรศัพท์นะครับขออนุญาตนะครับผมแล้วก็ ส่งทางไลน์อย่างเดียวนะครับผมส่งทาง อี เอ็ม เอส อย่างเดียวนะครับผมรับทางไลน์ส่งทาง อี เอ็ม เอส นะครับไม่มีเก็บปลายทาง โอเคนะครับผมเป็นเข้าใจนะลูกค้าหรือ เอฟ ซี ก็คงทราบดีแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาดูพระกันดีกว่าเนาะพระองค์นี้นะครับ มีขนาดความกว้างนะครับผมอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซนติเมตรและความสูงอยู่ที่ สามจุดเก้า เซนติเมตรบวกลบอย่างละมิลนะครับผมมาครับเดี๋ยวผมหดลงมาก่อนเนาะ เนื้อสวยมากบอกตรงว่าเนื้อหูเนื้อแกร่งเนื้อแน่น เนื้อแน่นปักเลยนะครับผม นี่ครับ บางคนเรียกทรงฉัตรบางคนก็เรียกใต้ฉัตรนะครับพระแบบเนี้ยไปอ่านใน ในในพระของ คอลัมน์นะครับในคอลัมน์ท่านลองหาดูได้นะพระกรุวัดพระแก้วอะไรอย่างนี้นะลองไปหาดูนะประวัติต่างๆนะครับบ้างก็ว่าสร้างรอสามเลยรอสี่รอสามรอสี่เลยนะครับผม นะแต่องค์เนี้ยจะมีระบุไว้ว่ารอสี่ นะครับผม ผมไม่ฟันธงนะว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่า พระวัดพระแก้วเนี่ยทรงวัดพระแก้วหรือทรงฉัตรเนี่ยยังมีของหลวงปู่นาคสร้างนะ หลวงปู่นาคสร้างไว้ตั้งแต่ปีแปดกว่านะครับประมาณแปดสี่ แปดห้าของหลวงปู่นาคสร้างไปถึงปีเก้าห้าก็มีเออสร้างเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบทรงฉัตรแบบนี้เลยนะครับแต่เนื้อหาองค์นี้แกร่งมากเก่ากว่ามากเพียงแต่ว่าองค์เนี้ยมีระบุเห็นไหมครับมีรอนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสี่เห็นไหมครับ รอสี่นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับใครรู้ดูเป็นดูชอบค่อยซื้อนะครับผมนะครับ ชอบก็เอาครับไม่ชอบก็ถือว่าเข้ามาดูกันนะครับกันเหงากันเหงานะครับขนาดผมเองผมยังชอบผมเก็บเก่ามา ตอนนั้นซื้อ พระระดับเก่าๆอย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่าพันครับนะครับยี่สิบสามสิบปีก่อนซื้อยังไงก็ไม่ต่ำกว่าพันขึ้น นะครับผมจึงเอามาเปิดแค่ สามพัน อ่าเอา สามพัน แล้วกันไม่ต้อง สามพันห้าร้อย เอา สามพัน นะครับเอาได้เอานะเอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมเข้ามาดูกันเยอะๆก็พอใจละนะ พระแท้ดูง่ายอ่ะเนื้อแน่นปากเลยจะเป็นหินอยู่แล้วอ่ะ เขาถึงเรียกว่าเนื้อหินมีโกนไง เนี่ย เนื้อสวยมากครับขอบอก ใครได้ไปไปส่องดูนะโอ้โหเนื้อเหมือนสมเด็จเลยคล้ายสมเด็จเลยเนื้อแกร่งแข็งแต่ แต่พอส่องแล้วนุ่มตา เนี่ยจะมีเขียนรอสี่ถ้าเป็นของหลวงปู่นาคจะไม่มีเขียนว่ารอสี่เนาะ อ่ะใครรู้ดูชอบดูเป็นเล่นเป็นอย่าช้าครับเอาได้เอาเนาะเอาไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเนาะนะครับผมผมมีองค์เดียวด้วย <laughs> แต่ผมว่าน่าจะมีอีกองค์สององค์แต่ผมค้นไม่เจออะไรนะนะครับผม อืม โอเคเนาะคลิปนี้ เอาเท่านี้ก่อนเนาะแล้วอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปนะว่าจะมีพระอะไรมานำเสนอกดติดตามไว้เลยนะครับผมสวัสดีครับ